สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jollitific Myth versus Meow ซีรีส์ที่จะพาเพื่อนๆมาซูมเข้าไปในความเชื่อรอบตัวเราที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แล้วมาชั่งใจกันว่ามันเป็น Myth หรือเหมียวกันแน่ โดยมีจอยและดอกเตอร์เหมียว มารับหน้าที่พาไปเจาะลึกค่ะ ก่อนเริ่มนะคะ ขอย้ำอีกครั้งว่า รายการนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและการเรียนรู้เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ความเชื่อหรือวัฒนธรรมใดๆ ทุกความเชื่อเป็นสิ่งที่ควรได้รับการเคารพค่ะ เคยได้ยินไหมคะ ว่าถ้าใครสร้างบ้านอยู่ตรงทางสามแพร่ง บ้านนั้นจะมีแต่เรื่องไม่ดี มีคนบอกว่าเป็นจุดที่ผีผ่านทาง ทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย เกิดเรื่องเดือดร้อน หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุร้ายแรง ฟังดูแล้วก็น่าขนลุกใช่ไหมคะ ความเชื่อนี้มีมาตั้งแต่โบราณ ทั้งในไทยและจีนค่ะ ในไทยเชื่อว่าทางสามแพร่งคือทางผีผ่าน ผีไม่มีบ้านจะเดินผ่านเส้นทางนี้ ทำให้บ้านที่อยู่ตรงนั้นกลายเป็นบ้านอัปมงคล ในจีน ในเชิงของฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย พลังชี่จะพุ่งเข้ามาแรงเกินไป เข้าบ้านแบบไม่สมดุล เหมือนดาบพุ่งเข้าใส่บ้านโดยตรง คนสมัยก่อนจึงหลีกเลี่ยงการสร้างบ้านตรงจุดนี้ เพราะกลัวจะมีแต่โชคร้ายไหลเข้ามาค่ะ แต่ถ้ามองด้วยสายตาวิทยาศาสตร์และเหตุผลนะคะ จริงๆแล้วบ้านตรงทางสามแพร่งเนี่ย มีข้อเสียที่จับต้องได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟรบกวน กลางคืนรถที่วิ่งมา ไฟหน้าจะส่องตรงเข้าบ้าน ทำให้คนในบ้านนอนหลับไม่สนิท เสียงดังและฝุ่น รถวิ่งตรงทางเข้าบ้าน เสียงกับฝุ่นเข้าบ้านมากกว่าปกติ เสี่ยงกับอุบัติเหตุ เพราะว่ามีโอกาสที่รถพุ่งตรงมาชนบ้านได้ง่ายกว่าบ้านที่อยู่ในตำแหน่งอื่นๆค่ะ สุขภาพจิตและร่างกาย เมื่อพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายก็อ่อนแอ จิตใจก็เครียดง่าย ซึ่งอาจจะเป็นที่มาของการเจ็บป่วยง่ายอย่างที่ความเชื่อบอกไว้ อีกด้านหนึ่งก็คือ มูลค่าของทรัพย์สินนะคะ บ้านตรงทางสามแพร่ง มักขายต่อยาก คนไม่อยากซื้อ เพราะความเชื่อเรื่องอัปมงคล ทำให้เจ้าของรู้สึกกดดันขึ้นอีกขั้นหนึ่งค่ะ แต่ก็ใช่ว่าบ้านตรงทางสามแพร่งเนี่ยจะเสียเปรียบไปหมดนะคะ จริงๆแล้วก็มีบางกรณีที่ทำให้ราคาบ้านแบบนี้ขายได้ดี หรือแม้กระทั่งสูงกว่าราคาเฉลี่ยด้วยซ้ำ เหตุผลที่ support ก็คือจะเป็นปัจจัยเรื่องของทำเลทอง ถ้าบ้านอยู่ย่านการค้า ใกล้รถไฟฟ้า หรือในเมืองใหญ่ เรื่องความเชื่อก็อาจจะกลายเป็นเรื่องรอง เพราะ location คือสิ่งที่ผู้ซื้อให้ความสำคัญมากกว่า ผู้ซื้อที่ไม่ยึดติดความเชื่อ อย่างชาวต่างชาติหรือคนรุ่นใหม่บางกลุ่ม ไม่ได้ถือฮวงจุ้ยหรือความเชื่อไทยจีนมากนัก ถ้าเห็นว่าบ้านนี้คุ้มค่าและสวย เขาก็พร้อมจ่ายเต็มราคาค่ะ ศักยภาพเชิงพาณิชย์ บ้านตรงทางสามแพร่งมักหันออกถนนใหญ่ พอเอามาทำร้านค้า คาเฟ่ คลินิก หรือออฟฟิศ มันกลับกลายเป็นทำเลทองที่ลูกค้าเห็นได้ง่าย ในการแก้เคล็ดนะคะ เจ้าของบางรายแก้ฮวงจุ้ยด้วยการปลูกต้นไม้ใหญ่ ทำกำแพงบัง หรือใส่ซุ้มประตู ทำให้ perception ดีขึ้นและขายได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นบ้านตรงทางสามแพร่งก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ขึ้นอยู่กับว่าเรามองมันด้วยมุมไหน และซื้อไปเพื่ออะไรค่ะ ถ้ามองในภาพรวมนะคะ บ้านตรงทางสามแพร่งอาจไม่ใช่เพราะมีผีร้ายหรือสิ่งลี้ลับจริงๆ แต่เป็นเพราะสภาพแวดล้อมและความเชื่อที่หล่อหลอมมา ความเชื่อทำให้เราไม่สบาย ความเครียดก็ส่งผลต่อชีวิต ในขณะเดียวกัน การมองมุมกลับก็ทำให้เห็นโอกาสทางด้านทำเลและการลงทุน สุดท้ายแล้ว Myth versus เหมียววันนี้ เรื่องบ้านตรงทางสามแพร่ง อยู่แล้วดีหรือร้ายกันแน่ คำตอบก็มีทั้ง Myth และเหมียวค่ะ ถ้ามองด้วยความเชื่อ บ้านตรงนี้อาจจะเป็น Myth ที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยไม่สบายใจ แต่ถ้ามองด้วยเหตุและผล และโอกาส บ้านตรงนี้ก็มีเหมียวที่ทำให้กลายเป็นทำเลทองได้เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือ มันคือสองด้านของเหรียญเดียวกันนั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงกับบ้านตรงทางสามแพร่ง เคยมีใครได้อยู่หรือมีประสบการณ์ตรงกับบ้านแบบนี้บ้างไหม มาเล่าให้ฟังกันได้ในคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอและดรเหมียว ในการคัดสรรประเด็นชวนเอ๊ะ มาขยายเป็นคำตอบให้เพื่อนๆฟังผ่านหลายๆเลนส์กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Jollitific Myth versus เหมียวตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ จอยและดรเหมียว สวัสดีค่ะ